สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งทุกปีนั้นจะตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนก็คือวันเสาร์หน้านะครับทั้งหมดก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยครับ
และปีนี้นะคะเป็นปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วนะคะที่ทางโรงพยาบาลศิริราชได้สืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ในการพัฒนามาตรฐานทางการแพทย์นะคะรวมไปถึงการเป็นผู้ให้ด้วยการช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสค่ะ
ครับ
แน่นอนนะครับ แต่ละวันนะครับมีผู้ป่วยผู้ยากไร้เดินทางมาจากทั่วประเทศเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลศิริราชที่ทราบกันดีก็เป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินนะครับ ทางทีมแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาลก็ทุ่มเทเสียสละร่างกายแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่แต่ที่ขาดเหลือคืออุปกรณ์ทางการแพทย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราได้มีการบริจาคในปีนี้ด้วยในแต่ละปีนะครับอย่างปีที่ผ่านมาเรามีผู้ป่วยสูงถึง สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนเลยทีเดียวครับ
ค่ะโรงพยาบาลศิริราชนะคะเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหากำไรนะคะจึงขาดทุนทุกปีค่ะตั้งแต่ปีนี้นะคะจึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะช่วยร่วมแสดงน้ำใจบริจาคทุนทรัพย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้นะคะสมทบทุนวันมหิดลร่วมกันค่ะที่หมายเลขนะคะศูนย์
ครับ
สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม สาม
ศูนย์สองสี่หนึ่งหนึ่งสอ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 ง
ศูนย์สอง สี่หนึ่งหนึ่ง สอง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 และ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง แปด สอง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 นะคะเรามีถึงสองร้อยคู่สายด้วยกันค่ะ
สอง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 ครับ
นะครับและที่มายืนพร้อมอยู่แล้วนะครับก็คือนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับคณะพยาบาลศาสตร์คณะเทคนิคการแพทย์และคณะกายภาพบำบัดนะครับ
ครับ เรียกว่าเป็นตัวแทนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆค่
น้องๆนักศึกษาทุกๆท่านนะครับก็มีกิจกรรมการจำหน่ายธงที่ระลึกวันมหิดลนะครับ
สองฝั่งทีเดียว ใช่
ขอถามก่อนแล้วครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่สงสัยว่าในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยธงมหิดลในแต่ละปีนั้นสีสันจะแตกต่างกันออกไปทำไมเราถึงมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละปีครับ
คือสีสันของธงมหิดลนะครับจะเป็นไปตามวันมหิดลของทุกปีก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนอย่างเช่นในปีนี้ที่เป็นวันเสาร์นะครับธงมหิดลในปีนี้จึงเป็นธงสีม่วงครับ
แล้วเห็นบอกว่าการทำธงมหิดลเกิดจากการรวมตัวของนักศึกษาทำธงมหิดลขึ้นมาในแต่ละปีจริงๆแล้วเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ คือเราจะอยู่ในนามของกลุ่มอาสามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งจะประกอบด้วยนักศึกษาจากทุกๆคณะจึงเป็นเสมือนกิจกรรมสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลทุกคนนะครับมาช่วยกันทำครับ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่แล้วอยากจะร่วมบริจาคกับธงมหิดลเนี่ยนะครับน้องๆเหล่านักศึกษาทุกๆท่านเนี่ยที่มีธงมหิดลอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยนะครับ เขาจะสามารถบริจาคหรือว่าช่วยเหลือกับทางธงมหิดลนี้ได้ยังไงครับ
คือเราจะมีธงแต่ละรูปแบบนะครับ อย่างเช่นธงผืนใหญ่นะครับทางด้านนี้นะครับ ก็คือถ้าบริจาคเนี่ยตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปก็จะได้เป็นธงผืนใหญ่อย่างนี้นะครับ
ครับ
ถ้าบริจาคตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไปก็คือจะได้เป็นธงพร้อมเสานะครับ
พร้อมเสา
เป็นธงผืนเล็กพร้อมเสา ถ้าบริจาคตั้งแต่ระหว่าง ยี่สิบ บาทนะครับขึ้นไปถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือจะได้เป็นธงผืนนะครับ ก็คือเหมือนกับธงที่อยู่ที่เสา แต่ว่าจะเป็นแต่ผืนธงอย่างเดียว
ครับแต่ไม่มีเสา
ครับผม
แล้วแล้วถ้าเกิดคนให้น้อยกว่ายี่สิบอยากจะช่วยเหมือนกัน
คือถ้าน้อยกว่า ยี่สิบ เราก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ของวันมหิดลนะครับ เป็นของที่ระลึกให้แทนนะครับผม
แต่ไม่ใช่ว่าให้หมดนี่นะครับให้ดวงเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับให้ดวงเดียวนะฮะหรือว่าต่ำกว่ายี่สิบให้แผงนี้ไปไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะสงสัย
ครับ
ครับคุณบุ้ยทำไมคุณยิ้มอย่างนั้นล่ะครับ
มีคุณนี่แหละครับที่สงสัย
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักศึกษาทุกๆท่านนะครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของธงมหิดลนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเห็นธงมหิ
มากครับ
ะ
ดลที่ไหนก็สามารถช่วยกันได้นะครับ
บริจาค
ได้
ช่วยกันได้
ค่ะ
ร่วมกันบริจาคได้นะครับขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับถ้าหากท่านได้ติดตามสถานการณ์ของประเทศไทยของเราตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้สึกแบบเดียวกันนะครับว่าเรามีปัญหาเรื่องเรื่องภูมิอากาศเรื่องน้ำท่วมภัย
ครับ
ค่ะ
พิบัติต่างๆนะครับแล้วเราก็กำลังพยายามช่วยเหลือกันอยู่ก็คงจะเรียนท่านผู้ชมที่มีความรู้สึกว่าโอ้โหสงสัยต้องช่วยกันเยอะครับต้องช่วยกันเยอะครับเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมยังไงก็ต้องมีผู้ป่วยครับจำนวนผู้ป่วยถึงสามล้านคนต่อปีเนี่ยถ้าคิดจังหวัดใหญ่ๆจังหวัดละหนึ่งล้านแปลว่ามีคนถึงสามจังหวัดเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลรับ ศิริราชเพื่อรับการรักษาและแน่นอนจะจะหาเงินที่ไหนมาดูแลเขาเหล่านั้นซึ่งเขาเหล่านั้นอาจจะเป็นคนที่คุณรักอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นั่นคือเหตุผลที่เราขอให้ท่านได้ช่วยเหลือโรงพยาบาลศิริราชช่วยเหลือผู้ป่วยที่มากกว่าสามล้านคนต่อปีนะครับในคืนนี้ครับและก็เหมือนกันทุกปีที่เราจัดนะครับเราจะมีนอกจากเราขอท่านแล้วเราก็มีสิ่งที่จะมอบให้ท่านก็คือถ้าหากท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพขณะนี้มันดึกแล้วไม่รู้จะติดต่อหาคุณหมอที่ไหน
ศิริราชพยาบาล ครับ
ค่ะ
ก็โทรมาที่หมายเลขของเรานะครับเพื่อรับการปรึกษาทางโทรศัพท์จากคุณหมอของศิริราชนะครับซึ่งกรุณาเดินทางมาคือทำงานเสร็จแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
เลิกงานก็มารอให้คำปรึกษาของท่านนะครับจะโทรมาปรึกษาก็ได้โทรมาบริจาคก็ได้ตอนนี้ไม่มีเสียงโทรศัพท์เลยครับ
ครับ
ค่ะ ช่วยโทรเข้ามานะคะ
อยากให้โทรมาเหลือเกิน
คือคือขอขอว่าโปรดต้องช่วยครับผู้ป่วยจะต้องมีแน่ๆนะครับสามล้านคนต่อปีนะครับหมายเลข
ค่ะ
พวกเรา
ค่ะ
โทรศัพท์ที่จะปรึกษาครับ
ค่ะสำหรับสายตรงสุขภาพนะคะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด แปด ห้า เก้า สี่ ศูนย์ นะคะ
ครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับและแน่นอนครับทุกปีครับจะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับเมื่อศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงรับเป็นองค์ประธานจัดหารายได้และทรงมีพระกรุณาพระราชทานสัมภาษณ์เนื่องในวันมหิดลเป็นประจำทุกปีด้วยครับไปรับชมครับ
เริ่มดังแล้วครับพี่ดู